สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทางโอ้ยแนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยของวันที่เก้านะคะ แต่แอดขอสรุปของวันที่เจ็ดให้ก่อนนะคะ ของวันที่แปดให้ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม เนาะ เข้าสามตัวเนาะ เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เอ้า เข้าเจ็ด หนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่หว่า ตายแล้วเจ็ดมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วพรุ่งนี้แอดไปเจ็ดด้วยสิ ห่วยพวกมันข่อยไปพิษตูเนาะ เอ้า พรุ่งนี้ก็ระวังกันหน่อยนะคะ พรุ่งนี้ระวังกันหน่อยนะคะ พรุ่งนี้มันน่ากลัวจัง เอามาดูกันนะคะ วันนี้เนาะเราเข้าแตกสี่นอยเจ็ดเด้งนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ คนที่แตกหนึ่งแปดเม็ดเดียวตรงๆเลยนะคะ สามเจ็ดนะคะ โอ้ สามเจ็ดมาโหดมากนะคะ วันนี้สามเจ็ดถือว่ามาโหดนะคะ โอ้ แอดเหนื่อยค่ะ เพราะว่าแอดเป็นไข้นะคะ เดี๋ยวจะพูดไวๆเลยเนาะ แล้วก็ไปกันเลยนะคะ ใกล้เลขวันพระแล้วก็กันเลขธูปเลขอะไรหน่อยนะคะ ใกล้วันโกนหรือยังเดี๋ยวไปดูปฏิทินนะคะ จบจากนี้ก่อนหวยลาวพัฒนาแอดจะลงให้พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันแล้วกันนะคะ พอจบคลิปนี้แอดจะไปนอนแล้ว มาดูกันนะคะ ห้าเจ็ด เราก็เข้าไป เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม นะคะ สามเจ็ด นี่เป็นตัวกันที่แอดตามเลยนะคะ ตามจาก เจ็ดสามเก้า เมื่อวานนี่แหละค่ะ ถ้าเราไปแค่ เจ็ดสามเก้า นี่ก็ได้ทั้ง สามเจ็ดสาม เจ็ดสามหก โอ้ สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดเลย มาดูกันนะคะ เจาะแตก สี่หก นะคะ สี่หก เจ็ดสาม เจ็ดสาม นะคะ หนึ่งแปด แล้วก็ สามหก นะคะ แตก สี่หก เจ็ดสาม เจ็ดสาม หนึ่งแปด แล้วก็ สามหก นะคะ ตารางนะคะ ตารางเข้า สี่หก นะคะ ตารางเข้า สี่หก นะคะ ตารางเข้า สี่หก เลย เม็ดเดียวก็แตก หนึ่งแปด นะคะ แตก หนึ่งแปด รอบปกติเนาะ มาแบบตรงๆกันเลยนะคะ เอามาดู ของวันที่เก้านะคะ วันที่เก้า มาดูของวันที่เก้ากันเลย แอดเขียนแบบ จะเรียกว่าช่วยๆหน่อยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเขียนแบบง่วงๆมากค่ะ ตาจะปิดแล้วนะคะ มาดูฮานอยของวันที่เก้ากันนะคะ วิ่งรูดให้ไปที่สามเจ็ดนะคะ สองหก สองเจ็ด สองแปดนะคะ ตัวกลับหัวก็เก้าก็กลับหัวเอานะคะ สามหก สามเจ็ด สามแปดนะคะ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดนะคะ ไม่ได้ยินเสียงแอดก็เปิดลำโพงเอานะคะ ถ้าเบามากๆก็ฟังแต่ตัวเลขเอาเนาะคะ ดูแต่ตัวเลขเอาเนาะ แอดง่วงนอนค่ะ เมื่อยค่ะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่ห้าเจ็ดเลยนะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่ห้าเจ็ดตัวกันหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งแปดนะคะ ยังกันอยู่ที่หนึ่งแปดนะคะ เลขทูปก็ห้าห้าสองนะคะ ถ้าพรุ่งนี้วันโกนก็กันไว้หน่อย ยังไม่ถึงหรือเปล่านะคะ ห้าแปดสองนะคะ สี่หกเก้าในตาราง ห้าแปดสอง สี่หกเก้า ห้าสี่แปด ห้าสี่หกนะคะ ห้าสองแปด ห้าสองหก กับหัวเก้าเอานะคะ สามสี่แปด สามสี่หก สามสองแปด สามสองหกนะคะ ก็กลับหัวเอาในตารางนะคะ ถ้าใครจะตัดเล่นในตารางจะเป็น สองหก สองแปด สี่หก สี่แปดนะคะ ห้าสอง สามสองนะคะ ห้าสี่ สามสี่ ห้าหก สามหก ห้าแปด สามแปดนะคะ ตัว ตัวในตารางถ้าตัดเล่นจะตัดเล่นในประมาณนี้นะคะ สาม แอดไม่รู้แอดลืมตัวไหนนะคะ เพราะว่าดูมันโล่งๆแปลกๆเนาะแอดนี่ตามหาเรียงนะคะ แอด ชีวิตแอดตามหาเรียงอยู่ค่ะช่วงนี้ ไม่รู้จะมาไหมนะคะ ช่วงนี้สามเจ็ดหก สามเจ็ดเก้าถือว่ามาแรงเลยนะคะ ถือว่ามาแรงเลย เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เม็ดเดียวห้าเจ็ดไม่รู้จะมาไหมถือว่าเป็นหวยที่มายากอยู่นะคะ ห้าเจ็ด แอดง่วง เอาไปพิจารณากันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ รีบพูด <laughs> รีบ ลาไปก่อนค่ะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะ ขอให้มานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะพรุ่งนี้ขอให้แตกสามตัวนะคะ แตกสามตัว ตัวไหนแอดลืมกลับหัวเก้ากับหัวหกอะไรก็กลับเอานะคะ เอาเห็นแล้วนี่สามหกหนึ่ง ลืมได้นี่ สามหกหนึ่งสามเก้าหนึ่งโอ้ยแอดก็ไม่ค่อยสามตัวรอบนอกก็ไม่ค่อยแตกค่ะช่วงนี้นะคะ อย่างเช่นวันนี้ก็ไม่แตกเนาะ ไปแล้วนะคะ ขอให้รวยๆนะคะเฮงๆปังๆเด้อสวัสดีค่ะไปกินยานอนแล้ว